ฮัลโหล สวัสดีครับผมอยู่กับผม Big Racing Channel และนี่คือเกม GTA V สอนลง mod Offline Thailand นะครับผม โอ้ยวันนี้นะครับผมรถที่ผมจะมาสอนลงนี่คันนี้เลยนะครับ Yamaha N-Max 2015 นะครับผมเป็นรถของงานต่างประเทศนะครับผมเคยสอนลงเป็น mod รถ ไม่ใช่ดิเป็นรีวิวนะ ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดตอนช่วงแรกๆที่ผมมาทำคลิปนะครับผม ก็เป็นรถงานของคนไทย แต่รอบนี้เป็นงานของต่างประเทศนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ว่าเขามีของแต่งนะครับผมดูจากในรูปแล้วนะฮะ รถคันนี้ฮะเขาแจกอัปเดตมาในเว็บ GTA 5 Mod เมื่อ 8-9 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับผม กดดาวน์โหลดไปครับผม เมื่อเราได้ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ จะได้ไฟล์นี้มากดแตกไฟล์ พอเราเปิดดูปุ๊บแล้วเจอไฟล์ DLC ก็แปลว่าอันนี้น่าจะเป็นโฟลเดอร์ไฟล์นะครับผม เราก็ไปที่ OpenIV กด Edit Mode นะครับผม แล้วก็ไปที่อัปเดต คูณ 64 DLC Pack นะครับผม แล้วเราก็ลากไฟล์นี้ลงมา ลากไฟล์นี้ลงมาเสร็จปุ๊บ เรามาดูกันนะฮะ ว่าชื่อ spawn name เขาเป็นชื่ออะไร อ๋อ ชื่อ spawn name เขาเป็น NMAX นะครับผม NMAX ทีนี้รถคันนี้จากที่ผมไปอ่านมาเขาว่าเสียงมันจะต้องลงเสียง add-on แต่สำหรับคนที่ไม่อยากลงเสียง add-on ให้มันยุ่งยากนะครับผม วิธีแก้ทำให้โมเดลรถนั้นมีเสียงก็คือไปที่ Data ฮะสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ vehicle.meta นะฮะ กดคลิกขวาแล้วเลือก edit แล้วเพื่อนๆหาคำว่า audio name หัวข้อนี้นี่เลย ที่ผมคุมดำเนี่ย หัวข้อ audio name นะครับผมเมื่อเพื่อนๆหาเจอแล้ว เพื่อนๆแก้ไขชื่อไฟล์ตรงเนี้ยที่เป็นคำว่า ktml 290r ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก๊อปคัดลอกไอ้คำที่ผมจะพิมพ์ใส่ลงไปในเนี้ยเนี่ยที่ผมวางลงไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งคำเนี้ย ชื่อของ audio name เนี้ยไว้ให้ใต้ description นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็เอาตัวเนี้ยเอาไปวางแก้ไขทับ แก้ไขทับให้มันกลายเป็นตัวนี้แทน ทีนี้รถโมเดลของเพื่อนๆก็จะมีเสียงนะฮะ ทีนี้พอเราทำตรงนี้เสร็จเรากด save แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่ update.rpf เลยนะฮะเพื่อลงโค้ดรถ add-on ไปที่ update update.rpf common data dlc.xml คลิกขวา edit มาในหน้าของ edit ปุ๊บ เราลงมาข้างล่างสุดนะฮะ แล้วเราก็ทำการนี่เลยก๊อปโค้ด DLC ของ add-on ที่เราเคยมีนะฮะก๊อปคัดลอกมา แล้วเราก็เริ่มต้นบรรทัดใหม่ แล้วกดวาง เพื่อนๆจะงง เอ้ยพี่แล้วผมจะเอาชื่อโค้ด DLC มาจากไหน เหมือนทุกคลิปที่ผมเคยสอนลงฮะ เหมือนอย่างตอนที่ผมสอนลง Ducati ไป เรากดลบตรงกลางออก แล้วเราก็ไปเปิดไอตัวโฟลเดอร์ไฟล์อะที่เราโหลดมาเนี่ย ใช้ชื่อของโฟลเดอร์เนี้ย เนี่ยเราคัดลอกมาเลย กด Copy ออกมา Copy ตัวชื่อนะฮะ แล้วเรามาวางตรงกลางชื่อตรงนี้ แล้วเราก็กด Save กด Save เสร็จแล้วเราก็ทำอะไร Edit Mode ปิดสิครับ กดปิดไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม Let's go เอาแล้วนะครับผมเรามาอยู่กันในตัวเกมกันแล้วนะครับ มาเสกกันเลยดีกว่า ชื่อที่ใช้เสกคือ NMAX นะครับผม NMAX ปึ้ง มาแวว เสียงก็จะมาตามปกติเลยนะครับผม ส่วนที่ว่าเห็นผมเสกมาแล้วผมแบบมาอยู่นี้เลยคือผมขึ้นว่า spawn vehicle ไว้ก่อนนะฮะ ประมาณนั้นพอเสกปุ๊บมันก็เลยวับขึ้นมาอยู่บนตัวรถ แต่ทำไมรถความเร็วมันแปลกๆวะเนี่ย <laughs> เราไปโมความเร็วกันหน่อยดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นที่ตัว handling ของทางเขานะฮะ
Like where famous people sit.
เอาสัก 2.0 ไป ค่อยพุ่งๆหน่อย เอาสูงๆเลยแล้วกัน ให้ขับมันๆหน่อย 2.5 ไป <laughs> นี่ นั่น ไป เราไป Los Santos Customs กันเลยดีกว่า ไม่ได้ไปต้อง mark map นะครับผม <laughs> นั่น มาดูกันดีกว่าว่ามีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับรถคันนี้ ไหนก่อนอื่นดูไฟหน้าก่อนหน้า โอเค มาถึง Los Santos Custom กันแล้วนะฮะ
What can the best mechanic in LS do for you?
ดู ซิมีของแต่งอะไรมั่ง อันดับแรกเลย armor ฮะ จัดไป
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
เบรก จัดไป fairing ด้านหน้าอ๋อ เป็นโช้คกลับหัวนะ upside down นะฮะ โอเค เอาเป็นโช้คกลับหัว
That's a beauty right there.
upside down ฮะ ด้านหลังคืออะไร อ๋อ บังโคลนกับป้ายทะเบียนนะฮะ เอาแบบยาวๆเหมือนเดิมดีกว่าฮะ อันนี้อะไร frame fairing อ๋อ มีชุดไฟหน้ามาให้นะฮะอ๋อ <laughs> โอเค engine level 4ฮะ ท่อ โอ้โห ท่อซิ่งนะฮะ จากท่อเดิมมาเป็นท่อซิ่ง โอเค เอาเป็นท่อซิ่งแล้วกันนะฮะ กระจกนะฮะ กระจกประกับมือ โอ้ กระจกแต่งนะฮะ อ๋อ ใส่เป็นกระจกแบบนี้ก็ไม่เลวนะครับผม เท่เท่เท่ เท่ดีฮะ หรือจะเป็นกระจกแบบเดิมๆก็ดีเหมือนกันนะ ถอดกระจกออกก็ได้ วันนี้เราจะเน้นเป็นแบบรถแบบวิ่งทริปวิ่งทริปงั้นเอาเป็นกระจกตัวนี้แล้วกัน มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วย ชิวหน้าฮะอ๋อ โอ้โหเท่จัดกดเปลี่ยนทีปุ๊บไฟท้ายกับตัวเขาเรียกอะไรอะไฟหรี่ป่ะไฟเลี้ยว เปลี่ยนไปนะฮะ เอานี้แล้วกัน จัด ไปครับผม
If that car was a woman, I'd kiss her.
แต่เราไม่แต่งฮะไฟหน้าฮะซีนอนแทบไม่เห็นผล <laughs> ไฟทะเบียนเปลี่ยนได้นะครับผมมาดูสีกันมั่งดีกว่าฮะทางด้านสี ดำ แดงดำฮะชมพู แปลนๆดีฮะ เขียวลำกรีนไหม หรือเป็นสีขาวส้มดี <laughs> เดี๋ยวลองเลือกเป็นสีขาวก่อนแล้วกัน นี่เลย ซึ่ง สีสองทำได้ไหมไม่ได้นะ อ๋อสีสองอยู่นี่ อ๋อเปลี่ยนตรงนี้ได้ฮะเปลี่ยนให้เป็นสีส้ม <laughs> ขาวส้มมันจะเป็นยังไงมาดูกัน อ๋อ ได้อยู่นะ <laughs> โอ้ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะ <laughs> ขาวแดงอะ ขาวแดงแล้วกัน อะไรกันอ๋อชิวหน้าฮะกระจก ชิวจริงๆ โอ้โหกระจกมีตรงนี้อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ถ้างั้นผมถอดกระจกอันล่างออกดีกว่าฮะ เดี๋ยว ขอกลับไปถอดกระจกสักครู่ มี bumper นะ นี่วะไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนนอกกระจกอ๋อนี่ไงถอดกระจกออก ฮะ
Now that's a custom job.
เท่เท่เท่ ต่อไป skirt มีอะไรเนี่ย อ๋อขาตั้งข้างนะใช่ปะ เอาขึ้นกับเอาลงอ๋อ โอเค มือจับท้ายฮะ โอ้มีกล่องด้วย กับแบบธรรมดาเอาออกไปฮะ อันนี้ออกแนวแบบวิ่งออกทริปจริงๆนะเนี่ย <laughs> อ๋อเท่เท่ เอาเป็นสีดำแล้วกัน
Looking sharp.
Suspension โหลดเตี้ยได้ด้วย <laughs> Transmission ระบบเกียร์เทอร์โบ ล้อสามารถเปลี่ยนได้ไหม โอเคล้อเปลี่ยนได้นะฮะแต่เราใช้เป็นล้อเดิมแล้วกัน ใส่ยางกระสุนยางดำซะหน่อย โอเคของแต่งเขามีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพวกเอ็กตรงเอ็กต้าเขามีหรือเปล่า ไม่น่ามีนะดูทรงละ เอ็กต้าไม่มีนะฮะ เรามาเปลี่ยนสีล้อสีล้อเปลี่ยนได้ไหมใช้เทรนเนอร์ ก็เปลี่ยนได้นะฮะ เป็นแม็กพวกล้อแม็กนี้เขาใช้เป็นสีล้อสีอะไรกันเนาะผมอยากรู้จริงๆเอาป่าไมเคิลใส่หมวกสักหน่อย ไม่มีหมวกลายไฟด้วย <laughs> โอเคหาสีล้อกันดีกว่า สีเหลืองเหรอ อย่างสีเหลือง yellow น่ะ <laughs> เล่นเองตบเอง ล้อสีน้ำเงินเหรอ น่าสนใจ ดูเฉย ไม่มี สีดำ เดี๋ยวขอรอดูตรงที่ว่ามันโดนแสงแดดหน่อยดีกว่า อ๋อโอเค สีขาว สีอะไรดีเอ่ย สีเขียวไหม เขียวลำกีไม่เข้าเลย <laughs> สีทองมีไหม ทองโก เป็นสีทองแล้วกัน ลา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  ยกล้อยาว อย่างนี้ต้องไปลองที่สนามบินกันหน่อยละก่อนไปลองดูรถเอาให้แม่งแรงๆไว้ก่อน มา modify ฮะ ใส่ตัวเลขเลยดีกว่า 9999 ปึ้ง เอาสัก5ไปเลยแล้วกัน5ไปอย่างละ5ฮะ เดี๋ยวเราวับไปที่สนามบินกันเลยดีกว่า Teleport location จะมีเครื่องบินบินชิวหัวอีกไหมเนี่ยโอเคไม่มีนะ มา ซัดกันเลยดีกว่า ยกล้อขึ้นไหมโอ้ยยังยกขึ้นโอ้โหโอ้ย โชคดีโชคดี200กว่า โอ้โหยกล้อหลังยกล้อหลังนี่ ยกล้อหลังยาวๆยาวๆ เปิดไฟเลี้ยวได้ไหมเนี่ยลืมเลย ไฟเลี้ยวเปิดไม่ติดนะครับผมไม่มีนะโอเคไม่เป็นไร โอ้ไม่เอาไม่ขับเครื่องบินไม่ภารกิจ ไม่ จึ๊บนี่จอดหล่อๆสวัสดีครับป๋าถอดหมวกหน่อยป๋า มาเรามารีวิวดูตัวรถกันหน่อยดีกว่านะครับผม นี่เลย ถือว่างานของเจ้านี้ก็ถือว่าเนี้ยบพออยู่ในระดับใช้ได้นะครับผม จัดว่าสวยเลย สวยสวย ก็ถ้าว่าเพื่อนๆชอบเล่น รถแนวแบบนี้ฮะ N-Max นะฮะหรือกำลังหาอยู่ก็สามารถ ดูคลิปผมแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ลงตามผมแล้วก็แก้เสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ว่า มันไม่มีเสียงฮะแก้ตามคลิปผมได้เลยนะครับผม เอาเป็นว่าเอาแล้วนะครับผมถ้าว่าเพื่อนๆนะฮะชอบใจในการสอนลง mod ของผมในครั้งนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย